โอ้โหกำลังดอกงามๆเลยครับ ดอกงามๆเลยครับ สวัสดีครับผมเจอกัน ยามเช้าๆนะครับอากาศดีๆเลยครับยามเช้าๆมื้อนี้ เช้าๆอากาศเย็นสบายสายๆมาสิร้อนๆจักหน่อยเด้อครับ นี่พี่น้อง <laughs> มาหาเห็ดไอ้นี่แหละครับนี่เห็ดเผิ้งสาดเด้อ ถ้าเห็ดละโงกแถวบ้านก็ออกอยู่แต่คนหลายโพด มามื้อนี้ ว่าแต่สิได้มาก่อนครับบ่แม่นครับพอมาถึงป่ารถจอดเต็มแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ช่วงนี้กำลังหกโมงอ่อนๆเลยครับหกโมงหน่อยๆเนาะ
คนหลาย จ้ะ
จากบ้านมายี่สิบกิโลพี่น้องเอ้านี่สักกิน เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าสิมานบ่มื้อนี้ โอ้ เมื่อวานนี้มาเก็บยังมาเล่มยังพอมีเลยครับเมื่อวานนี้เห็ดเผิ้งสาด มื้อนี้มารู้สึกว่า
ค่ะ
เขามาก่อนหลายแล้วแหมคนมาก่อนหลายแล้ว
อย่าลงมาแต่เช้า
เออ จั่งซี้มาตั้งหกทุ่มก็ดีไปเนาะ
เขามาไต่เนี่ย
เขามาไต่ครับส่วนมากเขาสิมาไต่กันเห็ดก็เลย ลงเรืออย่างแหน่จักหน่อย แต่เมื่อวานที่มารอบบ่ายนี่ยังยังมีพอได้เล็มอยู่เด้อครับมีหลายอยู่ แต่มารอบนี้ก็ยังเป็นบางๆตา เดี๋ยวก็ไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิ พอได้บ่มื้อนี้สิพอได้ แกงได้หยังบ่ ไปลุ้นกันเลยครับ ผิดคาดแฮงเด้อพี่น้องมื้อนี้ ย่างเมื่อวานยังเห็นเรื่อยเลยเนาะ ไข่ละโงกพี่น้องกำลัง เปิดออก ไข่
งูแห้ง
ดอกงามเลยครับ
โอ้ขาแม่
เห็ดไข่ด้วยครับ เห็ดไข่แรงๆก็เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง
ออกข้างทาง มีขาลาย อืม ผึ้งขาลายเด้อพี่น้อง
เห็ดไข่พี่น้องดอกงามๆเลยครับ
อืม หลังแตก
เตกดินแห้ง
หลังเขียว อืม เห็ดละโงกพี่น้อง อันนี้ล่ากินนะ
เกือบเน่า เห็ดมันแรงอะโพดเห็ดบ่มีน้ำเนาะ เห็ดแห้งเห็ดแรงพี่น้อง
ก็ได้ดอกตัวนี้
เดี๋ยวพูดละแกง ใช้เห็ดละโงกให้เบิ่งแหน่เป็นดอกจะได้
ปุ่นไปทายปุ่นกระตาปุ่น
เอานี่ตึกเจียว
ครับ
แต่สีโล่งนั่นไปทายพี่ใหญ่นั่นลบรับ
กินไหมลูก
จะเห็นแล้ว บอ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  ตามันจะดอกใหญ่
กลับก่อน
เออขี่รถกลับดีๆเอานี่ตึกเจียว
นั่นดอกหนึ่ง
ๆอุ้ยผมผมมีไข่
ไม่ข้ามที่ไปนี่เนี่ย เนี่ยบ่เนี่ย
มันก็เหลืออยู่หันเลยคนตาไผตามันคือว่า
เห็ดละโงก
โอ้โหกำลังดอกงามๆเลยครับ
งามคักพี่น้อง
ป่านี่ดินบ่คือป่าบ่หนึ่งง่ายง่ายง่ายป่าแล้วเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่อยู่อีกป่าหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้มาป่าใหม่แล้ว ป่ามื้อเช้านี่สิมีแต่เห็ดไอ้ เห็ดเผิ่งเผิ่งสาบเนาะ
ทางนี้ดินดินบ่แห้งอยู่ทางพุ่นเนาะ
ดินคนละดินเลย
ทางนี้ดินซุ่มกว่า
ตอนนี้มาเจอเห็ดละโงกสามดอกแล้ว คาดว่า คาดว่าสิมีอยู่มั้ง เพราะก็มีคนเขาหาออกไปแล้วเนาะเขาก็ได้เนี่ยอยู่ด้วยล่ะ ดีครับอืมดอกสองดอกสามดอกพี่น้อง
กำลังกัน
เอายางกว่าสิพอเด้อครับ
จุดเศร้าไปเลยพี่น้อง
แต่พี่น้องนั่งเบิ่งนี่วันเข้าเดียวเลย <laughs> แต่ผู้ยางหานี่โอ้ เป็นยางหาหาจน <laughs>
ยังแห้ง
เราเปิด ตะโงกแห้งๆนะพี่น้อง
แต่ปั้นเห็ดเพาะเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปั้นเห็ดเพาะแก่เลยเนาะ หมู่ใหญ่ๆนะเนาะ เพิงพี่น้องเพิงหวานค่ะ
บ่มีเป็นหมู่เนาะ พอมันละดอกละดอกพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้เฮ็ดกะ ได้
แกงหนึ่งนี่แหละค่ะ
ได้แกงอยู่ดอกครับแต่ว่าก็ได้เฮ็ดหลายๆอยู่เด้อครับได้เฮ็ดเฮ็ดหลายๆอย่างหลายแนวอยู่เห็ดไข่
เห็ดรวม
เห็ดไข่เห็ดละโงกเนาะ
จ้ะ
ละโงกนะ
เห็ดเพิง ค่ะ มีแต่จูมงามๆ
ก็บ่ ก็สิอาจสิบ่ได้หลายเด้อครับแต่ว่าก็พอได้แกงอยู่ แต่แกงก็อิ่มหนึงพุ่นเลยแกงก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องถ้ามันแกงก็ได้
เห็ดออกห่างแห้งเนาะ
เห็ดออกห่างคนก็หาหลายหลายนี่ผมเห็ดนี่งามเด้อพี่น้อง
แหลงน้ำแหละ
อยู่แถวนี้เอิ้นเห็ดเผิ้งสาดนะครับแต่ว่าแถวบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังเนาะครับ อาจสิเอิ้นบ่คือกันนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละ เขตเนาะแต่ละหมู่บ้านอาจสิเอิ้นบ่คือกันครับแต่ละจังหวัด
มัก ทำนี่แกงแสบเป็นละมือ
เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ด้วยครับ เดี๋ยวมื้อจักสิไปทางใดยังบ่รู้เลยครับ ไปนอนคิดเบิ่งก่อนมื้อนี้ <laughs> นอนคิดเบิ่งก่อนครับสิรู้เออ
แล้วเบิ่งค่ะ เห็ด เขาสิมีบ่เนาะ
สิมีเฮ็ดบ่
เพราะว่า เห็ดกะห่างแห้งโพดพี่น้อง
มันก็สิมีอยู่นั่นแหละพี่น้องแต่มันห่างคนหาก็หลายโพดใส่ที่พวก
เห็ดเกิดบ่ทัน
ผู้เพิ่นมามามาส่องยามคืนอีกเนาะ เพิ่นมาส่องยามคืนอีกก็โอ้ ก็คนหายามเว้นก็สิยากๆแหน่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม ว่าสิไปชัยภูมิอยู่จักมื้อให้น้องโทรมากัน
<laughs> เห็ดสิออกบ่คุณ
ถ้า ถ้าแต่น้องโทรมาบอกครับถ้าโทรมาครับไปปึ๊บเลยบ่รอเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านพี่น้อง